เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่องการพ่นชิงดอกนะครับ ว่ามีความสำคัญหรือจำเป็นต้องพ่นหรือไม่จำเป็นต้องพ่นยังไงนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่องการพ่นชิงดอกนะครับ ว่ามีความสำคัญหรือจำเป็นต้องพ่นหรือไม่จำเป็นต้องพ่นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการพ่นชิงดอกว่ามีความสำคัญนะครับยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็คือเวลาที่องุ่นเราออกดอกครับมันจะใช้เรื่องของการหนวดเนี่ยเป็นมือเนี่ยออกดอกนะครับออกมาตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับบางสายพันธุ์ที่ออกดอก มีค่าเบี่ยงเบนอาหารค่อนข้างง่ายเนี่ยนะครับการพ่นชิงดอกมีความสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ได้พ่นนะครับเพื่อชิงดอกเนี่ย จะทำให้ดอกเราอาจจะกลายเป็นหนวดได้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างครับลักษณะของดอกที่มีโอกาสจะกลายเป็นหนวดคือลักษณะแบบนี้ครับ หรือดอกไม่พัฒนาก็ได้ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะเป็นดอกอย่างนี้ก็ได้ครับที่มีโอกาสที่จะ หลีกได้ ส่วนระยะนี้ครับเป็นดอกที่ระยะผมเรียกว่าปลอดภัยแล้วนะครับคือมันไม่หวนคืนไปเป็นหนวดละ นะครับเป็นคือมันไม่ทิ้งดอกแน่ๆแล้วครับแบบนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์ทิ้งอยู่เห็นไหมครับทิ้งอยู่แบบนี้ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าถ้าเราพ่นเขาจะไม่เป็นหนวดมันจะเป็นดอกให้เราได้นะครับ อันนี้แปลงนี้ก็เช่นกันครับอันนี้คือเราพ่นแล้วดอกก็จะอยู่อย่างนี้ถือว่าอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่าอยู่ชัวร์แล้วแน่นอนแล้วนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้อยู่แล้ว ส่วนทางดินครับ หลังจากที่ได้มีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ทุกท่านหรือใครที่ปลูกองุ่นควรจะต้องมีการจดบันทึกว่าองุ่นเราจะแตกตาวันไหนนะครับตรงนั้นสำคัญนะครับทีนี้หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูว่าองุ่นเราเนี่ยนะครับ กี่วันแตกตานะครับแล้วเราก็ ต้องทราบด้วยว่าปุ๋ยเราใส่ไปทางดินเนี่ยกี่วันพืชถึงจะได้เอาไปใช้นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยสองอย่างเนี้ยต้องไปควบคู่กันนะครับในองุ่นจากที่ผมสังเกตของการแตกยอดเนี่ยโดยเฉลี่ยองุ่นจะแตกประมาณวันที่ห้า หก เจ็ด แปดแถวๆเนี้ยครับเริ่มแตกตาโดยพื้นฐานนะครับ ดังนั้นปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ยบางชนิดที่ละลายเร็วละลายช้าเนาะ โดยพื้นฐานก็คือประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ย ก็จะขึ้นระบบนะครับยกเว้นปุ๋ยตัวกลางเนี่ยจะใช้เวลาประมาณร่วมๆสองอาทิตย์ทีนี้เราใส่ปุ๋ยที่จะต้องเข้าไปช่วยเนี่ยผมจะใส่ เป็นสูตรเสมอก็ได้หรือจะเป็นตัวท้ายสูงก็ได้นะครับเราก็ใส่นะครับลงไป เราใส่วันที่หนึ่งเพื่อจะไปกินวันที่สิบระยะที่เป็นแตกตาแบบนี้ที่เป็นดอกเห็นไหมครับ แล้วเราใส่วันที่สิบเนี่ยเพื่อจะไปรองรับวันที่ยี่สิบระยะดอกกลางนะครับ แล้วก็เราใส่วันที่ยี่สิบ โดยประมาณเนี่ยเพื่อจะไปรองรับเรื่องดอกบานนะครับเราต้องใส่ให้มันสอดคล้องกันนะครับตรงนี้สำคัญ ปุ๋ยจะใส่สุดเสมอหรือใส่กลางท้ายสูงให้ดูเป็นองค์ประกอบคือเรื่องของดินฟ้าอากาศความชื้นเป็นหลักครับถ้าอากาศชื้นเยอะฝนตกเยอะเราจะใส่ตัวท้ายสูงแต่ถ้าเป็นฤดูปกติเช่นฤดูร้อนฤดูหนาวเราก็ใส่สูตรเสมอก็เพียงพอครับ ดังนั้นการปลูกพืชนะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องเข้าใจต้นไม้ก่อนว่าเขาจะเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีรอบของมันอยู่นะครับแล้วเราก็ให้มันเข้ากับอากาศที่เหมาะสมแล้วเราก็เติมปุ๋ยอาหารให้เขาให้ให้ถูกช่วงจังหวะนะครับเราจะได้เปรียบเยอะเลยแล้วประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเอาวิธีนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ในระยะที่มีความสำคัญแบบนี้นะครับแล้วขอให้เพื่อนได้ได้ดอกเยอะๆกันทุกท่านนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ